นามสกุลเพื่อนรักเลยนะเว้ย
สองยัง
แต่เพื่อนรักแบบเพื่อนรักต้นราชวงศ์เลยนะเว้ย
ก็เหมือนได้อิ่มกับเพื่อนหนูเลย
โอ้มันหักเหลี่ยมกันอย่างนี้นี่เอง อันนี้ พระพุทธยอดฟ้า อันนี้
ฮิปโปมหาราช
จริงไหมสั่งตัดคอท้องด้วงหมดราชสกุลเลยอะ เพื่อนตัวเองก็ไม่เว้น ไม่คิดจะเก็บเพื่อนเองไว้สักคนเลย
ระวังนะสายสามอาจจะโดนยุบเร็วๆนี้นะเว้ย
ไม่คิดว่าจะเก็บเพื่อนเองไว้สักคนเลย
ต่อไปเส้นที่สาม
ไม่มีถนนกลับบ้าน
อะไรของมึงกูถ่ายงานอยู่
เส้นที่สาม ตรงกลางลูกแบ่งครึ่ง
มึงขโมยผัวใครมาวะ
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเอาแบ่งครึ่งเหรอกูไม่รู้เนี่ย
สามแบ่งครึ่ง
อ๋อเออกูนึกว่ามึงทำแบบว่า
แบ่งครึ่งยัง
เออกูนึก
เป็นเหมือนสายรู้เว้ย
เอ
เอาชะเง้อไม่เห็นก็ยืน
อเดี๋ยวส่งให้ไง
เนี่ยหนึ่ง สองสาม
ส่งกลุ่มครูศิลปะเลย
สามยัง
นี่เขาเรียกว่า
ตามนะครับ
ต่อไปเส้นที่สี่
กำลังสร้างเด็กเข้าเพาะช่าง
เส้นที่สี่
อ๋อ
เหมือนถ่ายคลิปการเรียนการสอนลง YouTube เลยอะ
เนี่ยเส้นที่สี่
ได้กูได้แล้วกูได้แล้ว
สวัสดีครับ
อะไรของมึงอะไรของมึง
หม่อมหลวง
กูเอาลงกลุ่มที่มีครูสุจินนะ
จริง
สี่แล้วนะต่อไปเส้นที่ห้านางออยเส้นที่ห้ายังออย ยัง โอเคแล้วจะไปแล้วถึงห้าแล้วห้าปรับยอดกระหนกตัวที่หนึ่งตอนนี้มันยังไม่มียอดใช่ไหมเป็นโค้งแบบนี้หรอก
ว้าว
ปรับให้มันสวย ห้าปรับยอดแหลม หก
หกหก
เอาคุณนิจพรห้าห้ายังปรับยอดยัง
ไอออยขวนนิ้วไม่อยู่เลยอะ
ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหมเขาไหมคุณนิชพร ได้ยินอยู่นะห้าแล้วนะ นี่ห้า ต่อไปหก
อ้าว
หกกับสี่นี้จะทับกัน แต่งมันใหม่ เมื่อกี้มันไม่สวยหก
คุณสุจินจะให้สุดเส้นหรือไม่สุดเส้นเนี่ย
แล้วก็ลบออก หก ต่อไป หกแล้วนะเฮ้ยมายังไงวะ เจ็ด
เจ็ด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 
เจ็ดตรงนี้
ว้าว
เจ็ดโค้งขึ้นไป
ข้าวโพดเหรอ
เจ็ดโค้งเป็นหางไหล
ข้าวโพด
ขนาดนี้เลยเหรอวะ
เขาเรียกว่าหางไหลลูก
เดี๋ยวบอกครูสุจินว่าที่ร้านบอกว่ามันคือข้าวโพด
คือมันไหลโค้งไปเรื่อยเขาเรียกว่าหางไหล
โอ้ได้แล้ว
โค้งใหญ่ก่อนแล้วโค้งเล็ก โค้งใหญ่ก่อนแล้วโค้งเล็ก เจ็ดแล้วนะ ห้าหก หกตรงนี้เจ็ดตรงนี้
มีเด็กนินทาครับโตไปศิลปะ
แปด โค้งกลับลงมา
ไปบวชใช่ไหม เอมิโล
ไม่เป็นไรอีกนิดหน่อย ใครอยู่ในกรอบก็ไม่เป็นไรขึ้นอยู่กับตัวแรกว่ามันบังคับตัวที่สองเส้น7บังคับเส้นที่8ไหม ก็จะได้กระหนก3ตัว
อุ้ยสวยแบบนี้นี่
8ยัง
ตรงเส้นหนึ่งไม่มีเส้นเหรอคุณสุจิน
หนึ่งไหน
ไม่มีกาบเหรอ
เออไม่มีกาบเหรอ
ไม่ใช่เส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง
อ๋อ
อ้าวหลงวิชา
ลบแล้วลืมใส่
ลืมใส่อีกแล้ว
ต่อไป 8แล้ว9ใส่กาบตัวนี้
เออใส่กาบใส่กาบ
เดี๋ยวเส้นมันดำไปขออนุญาตลบใหม่
เดี๋ยวน่าจะเอาลง
9 ใส่กาบมันหน่อย
YouTube แหละมันยาวไป
ลง TikTok ก็ได้ ไม่ TikTok มันลงได้ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเนอะ
10บากตรงเจ็ดหน่อยบากตรงเจ็ดหน่อย8 9 10 10หรือยัง
ไอ้เฮียวิจารณ์แม่งอย่างตุ๊ดเลยไอ้เฮีย
10 แล้ว11ใส่บากนิดนึง11
อ๋อ
นี่11อยู่นี่
หมดยางหมดยางคุณสุจิน
ก็เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะ
ยังไม่หมด
11ได้ยังมันนิดเดียวเองต่อไป 12ต่อไป12
กูยังไม่ได้ว่าที่เลย 12 12
12เริ่มตรงนี้
ตรงไหนอีก
12
12ใส่ตรงไหนวะ
12ใส่ตรงไหนคะชี้ชี้ชี้ อ๋อตรงนั้นตรงนั้น
12 จะอยู่บนเส้นที่หนึ่งเนี่ยโค้ง นี้ก็ได้
เอ้ย
เนี่ย
โค้งสวยโค้งสวย
แล้วก็ ตีขึ้น
ฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้มัน
โอ้ยวรเส
ไอ้วอลเศษอะไรของมึงวะ
ขอโทษเพื่อนเอาที่ดูนะ
ทำไมมันรีบอย่างนั้นน่ะ
เอาใหม่
เอาบูลลี่กูอีก
12 ใหม่นะ
ช่องไม่เท่ากันป่ะของมึงอ่ะ
12 โค้งเป็นเลขหนึ่งไทย
ช่องไม่เท่ากันแน่เลย
เห็นเลขหนึ่งไทยไหม
ถึงอะโฟน
แล้วก็ตีขึ้นแล้วให้มันแหลม
เออกูเข้าไม่ถึง
อีอานาร์ก้มหัวหน่อย
ว่าตัวแรกก็ตัดเส้นไปแล้วล่ะจะได้ดูง่ายๆหน่อย
มึงมานั่งข้างหน้าทำไมวะเนี่ย
12 ยัง
เออมึงอะมานั่งตรงนี้ทำไม
ต่อไป13
มาให้ก็มาทางกู
13เริ่ม หัวกระดก
หัวกระดก
เลขหนึ่งใหม่
กระดกหัว
เอาเลขหนึ่งใหม่ ได้เลขหนึ่งโค้งมาเลขหนึ่ง โค้งขึ้น แบ่งครึ่ง13 ถ้าไม่ไปพร้อมครูนี่งงไม่รู้จะเอาเส้นไหนก่อน
สามตัวไง กนก3 ตัว3 ชั่วโมง
12เสร็จหรือยัง
ตัวละชั่วโมง
เสร็จแล้ว12หรือ 13
12อยู่ไหน12อยู่นี่ไง นี่ไอ้ 12 มันอยู่นี่เนี่ย
13 ไม่ใช่หรอ 12
13 ไม่ใช่หรอ
13 แล้วเหรอ
12อีกอันหนึ่ง
12ตัวนี้
โมกัด
12ตัวนั้นแหละ
เอาคุยกันนิดมา
11 12
เฮ้ยบัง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 
ล้มหน่อยนะ
กูเห็นกิ้งกือไอ้เหี้ย
13 โค้งเลขหนึ่งไทยลูกโค้งเลขหนึ่งไทยโค้งขึ้นตามตัว
โอ้ยอีวอเซต
อามนี่หว่า
เจ้าของกระดาษเป็นไงนี่จังเลย
ต่อไป 14
กูลืมชื่อกูไงวะโฟน
เออเหี้ย
โฟนหรือโฟม
โฟมเหรอชื่อโฟมเหรอ
14
ชื่อโฟม
ไม่โฟน
ไปที่ไหนเรา
อ้าวเรียกโฟมไม่ได้
รอแล้วรออีก
เห็นไหมชื่อโฟมมันหนวกหูอะ
เองอะกว่าจะเดินไปกว่าจะเดินกลับ
ชื่อโฟมว่ะ โฟมอะไรไม่ได้
14
อย่าให้กูรู้ชื่อแม่มึงนะ
14
แม่ชื่อโฟนเหรอ
ขึ้นตรงนี้
ไม่ใช่แม่ไม่ได้ชื่อโฟน
กลางตัวนี้นะแบ่งครึ่ง
แม่ชื่อโฟนเหรอ ไอ้โฟน
14นี่14
เอามาถามแล้วเนี่ย
โอ้ยมองไม่เห็น
ต้องแบ่งครึ่งกระดกตัวที่ 3 เนี่ยแบ่ง
บางจัดเลย
เอาแต่ใจกันอย่างนี้เหรอวะ
14
มองกราฟไม่ออก
ย่า14
ไอ้โปรถือผ้าเหรอ
อุ้ยได้แล้ว
กูเขาว่าไม่เอาอะไม่อยากถือกับมึงอะอยากถือก็ถือ
คนทำพานมันจะไปถือได้ด้วยเหรอ
มาเลยปะ
ไม่ไป ไม่ไปไม่มี
ต่อไป
มึงอะไปเหี้ย
15อย่าเพิ่ง
ทำเหี้ยอะไรบ้างวันๆอะ
15
ใครมันด่าใคร ฮะ
15 15ใส่บาก
โอ้ย
ฮาเล่เป็นหัวหน้าห้องเนี่ยฮาเล่ต้องแก้ไขปัญหาแล้วฮาเล่
15เขาเรียกว่าใส่บาก บากก็คือเอามีดสับลงไปนี่นี่นี่15อยู่นี่ นี่นี่เล็กๆเนี่ย
แก้ปัญหาโดยเร็ว
15 16
โอ้โห
ใส่บากด้านนี้
เดี๋ยวหยุดคอเดี๋ยวนี้
เอาไม่รออะไรเลย
เอามา
มันขีดยากเหลือเกินไอ้บากเนี่ย หาที่บากไม่เจอ
ชีวิตไม่ค่อยมีวิบาก
ครูก็บอกว่าเฮ้ย
มีแต่ลำบาก
15บากยัง คุณลบใหม่นะคุณลบใหม่นะลบ15ใหม่นะ ลบ16ใหม่
กูไม่ไป
ตอนนี้เราได้14อยู่
อามยิ้มใส่กูใครไป
ต่อไป 15 พร้อมยัง ก็เราไม่พร้อมไม่ไปตามครูไงมันก็เลยช้าเนี่ย15บาทยัง
ใส่ชื่อไอ้โปรดนะ
15บาท
วาเซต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  วาเซตวาเซต
ก็ไม่บากตามครูนี่16บาท
เหี้ยอะไรกันวะ
แต่กูตอบในฐานะที่กูรู้จักมันมานานนะ
17 บาท
มันไม่เป็นไร อ่ะหาคนใหม่เลย
นะทำไม
ข้าเข้าใจหัวอกเอง
หนึ่ง
มันไม่มา มันไม่ไป
สองสามเราได้3 บาทแล้วนะ4 บาท
พร้อม
มันเป็นยังไง ก็บากไปเรื่อยๆเอาจะไปบากไปเรื่อยๆบากไปเรื่อยๆบากไปเรื่อยๆระยะบากนี่ให้มันห่างเท่ากันไม่เย็นแล้ว ช้าไม่ไหว
เจอมูมิน บอกให้กดไปไหนป้าก็จบแล้ว
เสร็จแล้ว
แจ็คพี่ชาย
เอาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มช่องใหม่นะเดี๋ยวนับหนึ่ง
อันไหน 15อันไหน 15 16
ช่อง ที่3ดีกว่า
ครูสุจินอันไหน15 16
ไล่ลงมาเลยเนี่ย10 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
หมดยังอ่ะหมดยังอ่ะ
หมดเดี๋ยว
หมดแล้วนะ
เริ่มช่องใหม่ จะลบแล้วนะเริ่มช่องใหม่นะ
ไม่ให้ตีตารางเร็วช่อง